สุขภาพดีไม่ได้เกิดจากการออกกำลังกายเฉพาะที่ยิมหรอกนะแต่มันเกิดจากการขยับตัวทุกวันวันที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะสำคัญเท่าไหร่ คิดว่าเราไปยิมหรือวิ่งเวทเยอะแค่ไหนก็ไม่เพียงพอหรอ อย่างน้อยเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้ว ถ้าจะพูดถึงสุขภาพดีมันไม่ได้เกิดจากการออกกำลังกายเฉพาะที่ยิมหรอกนะแต่มันเกิดจากการขยับตัวทุกวันวันที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะสำคัญเท่าไหร่ คิดว่าเราไปยิมหรือวิ่งเวทเยอะแค่ไหนก็ไม่เพียงพอหรอ อย่างน้อยเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้ว แต่นี่มีเรื่องหนึ่งที่เราไม่ควรลืมคือ NEAT หรือ Non-Exercise Activity Thermogenesis ซึ่งเป็นพลังงานที่ร่างกายใช้จากการขยับตัวในชีวิตประจำวันที่ไม่ใช่การออกกำลังกายโดยตรงเช่น การเดินไปชงกาแฟ การยืนคุยโทรศัพท์ การทำงานบ้านหรือแม้แต่การบิดตัวยืดเส้นก็เป็นตัวช่วยให้ร่างกายได้เผาผลาญพลังงานได้ตลอดทั้งวัน แต่ทำไมนี่ถึงสำคัญกว่าแค่การแก้เมื่อย คือเราเห็นว่าการนั่งนานๆมันเป็นเรื่องปกติ ในชีวิตประจำวันแต่ความจริงแล้ว มันเป็นเรื่องที่ทำร้ายร่างกายเราเยอะมาก มันไม่ใช่แค่ออฟฟิศซินโดรมหรอกนะแต่มันยังส่งผลต่อกล้ามเนื้อ การเผาผลาญพลังงาน และภาวะดื้ออินซูลินอีกด้วย กล้ามเนื้อหลับ Muscle Inactivity คือเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อเราไม่ขยับตัวนานๆกล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างขาและก้น จะหลับไปทำให้เป็นเตาเผาพลังงานหลักของร่างกายไม่ทำงานได้ทำให้ระบบเผาผลาญลดลง Metabolism drops ก็ตามทำให้น้ำตาลในเลือดไม่ได้ดึงไปใช้เป็นพลังงานเท่าเดิม ภาวะดื้ออินซูลิน Insulin resistance ก็เกิดขึ้นเมื่อน้ำตาล ในเลือดถูกดึงไปใช้น้อย ลงทำให้เซลล์กล้ามเนื้อเริ่มเมินต่ออินซูลินทำให้ตับต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อหลั่งอินซูลินเพิ่มในการคุมน้ำตาล และนี่คือประตูบานแรกที่เปิดไปสู่โรคเบาหวานประเภทที่สอง แต่เราไม่ต้องเกลียดกับเรื่องนี้หรอกนะมีวิธีที่ง่ายๆ ที่เราไม่ต้องรอให้ถึงชั่วโมงออกกำลังกาย ก็สามารถขยับร่างกายเพื่อสุขภาพที่ดีได้ไม่ว่าจะเป็นการตั้งนาฬิกาลุกทุกชั่วโมง เดินไปคุยงานกับเพื่อนแทนการส่งแชท หรือจะบอดี้เวทเบาๆระหว่างวันก็ยังได้ แล้วคุณจะสัมผัสได้ว่าสุขภาพดีไม่ได้สร้างกันที่ยิม หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแต่สร้างได้จากการขยับเล็กๆ น้อยๆ ตลอดทั้ง สิบหก ชั่วโมงที่เราตื่นมันไม่ใช่เรื่องที่ยากหรอกนะมันเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้ง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน อ้างอิง https colon slash slash www mayoclinic org slash healthy ขีด lifestyle slash adult ขีด health slash expert ขีด answer slash city slash faq ขีดสองศูนย์ศูนย์ห้าแปดศูนย์ศูนย์ห้า https colon slash slash pmc sci nlm nih gov slash article slash pmc สามสามสองเก้าแปดหนึ่งแปด slash s สิบ https colon slash slash pmc sci nlm nih gov slash article slash pmc หนึ่งศูนย์สองสามสองศูนย์เก้าห้า slash s หนึ่ง https colon slash slash pubmed sci nlm nih gov slash สองสองสามเจ็ดสี่หกสามหก slash https colon slash slash pmc sci nlm nih gov slash article slash pmc แปดศูนย์เจ็ดสี่ห้าสามหนึ่ง slash https colon slash slash www michiganmedicine org slash health ขีด lab slash r ขีด u ขีด risk ขีด death ขีด but ขีด syndrome เอช ที ที พี เอส colon slash slash my clevelandclinic org slash health slash diseases slash สองสองสองศูนย์หก insulin resistance.